ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ The Story Teller รายการที่จะนำเรื่องราวรอบโลกมารวบรวมไว้ให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันนะครับ วันนี้เสนอเรื่อง charybdis และสกิลล่าหรือ scylla ในตำนานกรีกมีเรื่องเล่าต่อๆกันมา หลายเรื่องราวเป็นเรื่องราวที่แปลกและพิสดารมากมาย และยังสอดแทรกไปถึงตำนานของเทพ เทพีต่างๆ หรือวีรกรรมของกรีก สำหรับวันนี้เราจะมาเล่าเรื่องของ charybdis และ scylla charybdis เป็นสัตว์ประหลาดในท้องทะเล ตำนานกรีก เธอกับ scylla ปรากฏตัวในฐานะผู้ท้าทาย เช่น โอดิซุสได้พบเจอกับ charybdis และ scylla ในช่องแคบเมสซินา ระหว่าง scylla และ charybdis หมายถึงการถูกบังคับให้เลือกระหว่างสองสถานการณ์ที่อันตรายเหมือนกัน ในตำนานกรีกเชื่อกันว่าสัตว์ทะเล charybdis อาศัยอยู่ใต้ท้องทะเลด้านหนึ่งของร่องน้ำแคบๆ ตรงข้ามกับเธอคือ scylla สัตว์ประหลาดทะเลอีกตัวที่อาศัยอยู่ในก้อนหินขนาดใหญ่กว่ามาก และในด้านข้างของช่องแคบนั้นอยู่ในระยะที่ไม่ห่างกัน จึงทำให้การหลีกเลี่ยงของกะลาสีเรือนั้นเป็นไปได้ยากนะครับเพื่อนๆ เพราะสิ่งที่อยู่ระหว่างช่องแคบนั้นคือสัตว์ประหลาดสองตัวที่สามารถกลืนกินทุกสิ่งทุกอย่างได้ charybdis เป็นธิดาของเทพโพไซดอน ราชาแห่งท้องทะเล และมีมารดาคือ เทพีไกอา มารดาแห่งผืนดิน ในตำนานได้กล่าวไว้ว่า เทพโพไซดอนและมหาเทพซุส ได้มีเรื่องบาดหมางกัน ด้วยความที่นางจงรักภักดีต่อบิดาของนางมาก นางจึงค่อยๆทำให้น้ำท่วมขึ้นไปเรื่อยๆ เพื่อจะขยายขอบเขตของบิดา ในตำนานได้กล่าวอีกว่า charybdis เป็นผู้หญิงที่โลภมาก ชอบขโมยวัวจากเฮราคัส และบวกกับนางไม่พอใจที่มหาเทพซุสได้เป็นราชาแห่งเทพสวรรค์ และด้วยความโลภของนางนั้น จึงทำให้น้ำท่วมเกาะต่างๆอีกด้วย ในขณะนั้น มหาเทพซุสได้ทราบเรื่อง จึงสาปให้นางเป็นสัตว์ประหลาดที่น่ากลัว มีปากขนาดใหญ่ และเขี้ยวฟันที่น่าเกลียดน่ากลัวอยู่ใต้ท้องทะเล ระหว่างช่องแคบเมสซินา และในแต่ละวันเธอต้องกลืนน้ำวันละ3 ครั้ง และพ่นออกมา ในขณะที่เธอกลืนน้ำปริมาณมากๆ จึงทำให้น้ำทะเลที่สร้างวังวนขนาดใหญ่ สามารถลากเรือให้ลงไปอยู่ใต้มหาสมุทรได้เลยครับเพื่อนๆ ส่วนซิลลาหรือสกิลล่านั้นเป็นสิ่งมีชีวิตเหนือธรรมชาติ เธอมีความสูงถึง 12 ฟุต และมีหัว 6 หัว บนคอที่ยาวสลวย แต่ละหัวมีฟันที่คล้ายปลาฉลาม 3 แถว ขณะที่เอวของเธอถูกคาดไว้ด้วยหัวสุนัข เธอกลืนกินทุกสิ่งที่ผ่านเข้ามาหาเธอ รวมถึงสหายทั้ง 6 คนของโอดิเซียส ในนิยายเมทามอร์โฟซิสของออวิด ว่ากันว่าเดิมทีเธอมีรูปร่างเป็นมนุษย์ ตามตำนานได้กล่าวไว้ว่านางเป็นธิดาของเทพแห่งทะเล เพอร์ซิอุส บางตำนานก็กล่าวว่าเป็นธิดาของเทพีแอคเคอร์ทีฟเทพีแห่งเวทมนต์และภูตผี นางซิลล่าแต่ก่อนนางเป็นพรายสาวที่งดงาม แต่ก็ดันมีเคราะห์กรรมที่ทำให้นางต้องเป็นสัตว์ประหลาด ในกาลครั้งหนึ่ง มีคนหาปลาที่ชื่อว่ากลอคัส เขาได้ออกหาปลา และได้มาจอดพักที่เกาะแห่งหนึ่ง เพื่อคัดแยกปลา เขาได้เทปลาที่ตายแล้วลงบนพื้นหญ้า แต่ปลานั้นกลับฟื้นขึ้นและตะเกียกตะกายลงน้ำ กลอคัสคิดว่าเป็นเพราะหญ้าที่ทำให้ปลาฟื้น เขาจึงถอนหญ้ามาเคี้ยวชิมดู จนเขารู้สึกอยากดื่มน้ำ จึงกระโดดลงน้ำไป แต่ทันใดนั้น เทพเจ้าแห่งทะเลได้ต้อนรับเขาและยกย่องให้กลอคัสเป็นเทพประจำทะเลอีกองค์ และบันดาลความเป็นอมตะให้ และเมื่อเขาตื่นขึ้นมา ก็ได้พบว่าร่างกายของเขาได้เปลี่ยนไป โดยยังมีท่อนบนเป็นคน แต่มีผมเผ้ารุงรัง และเปลี่ยนเป็นสีน้ำทะเล ส่วนท่อนล่างนั้นกลายเป็นปลา และแล้วทะเลก็กลายเป็นบ้านหลังใหม่ของเขา และในตำนานยังกล่าวอีกว่า เทพกลอคัสจะคอยช่วยเหลือชาวประมงที่เจอพายุในทะเลอีกด้วย อยู่มาวันหนึ่ง เทพกลอคัสได้พบเจอพรายสาวแสนสวยตนหนึ่ง นั่นก็คือซิลลา ได้ลงมาเล่นน้ำที่ชายหาด จึงเกิดการชอบพอขึ้น แต่พอนางซิลลาได้เห็นร่างกายของเทพกลอคัส จึงตกใจและวิ่งหนีไปในทันที จึงทำให้เทพกลอคัสเสียใจเป็นอย่างมาก แต่แล้วเขาก็นึกขึ้นมาได้ว่า บนเกาะแห่งหนึ่ง มีเทวีผู้มีเวทมนต์คาถา นามว่าเซอร์ซี่ เขาจึงรีบไปที่เกาะแห่งนั้น หมายมั่นที่จะให้นางช่วยทำเสน่ห์ให้นางซิลลาหันมาชอบตน แต่เมื่อเซอร์ซี่ได้ฟังเรื่องทั้งหมดแล้ว นางกลับหลงรักกอคัสแทน และได้พูดกับกอคัสว่า นางซิลลาไม่เหมาะสมกับกลอคัส แต่กอคัสก็ยังยืนยันว่าเขายังคงชอบ scylla แต่เพียงผู้เดียว นางเซอร์ซี่จึงได้เทยาพิษลงในจุดที่ scylla ชอบลงเล่นน้ำ เมื่อ scylla ลงเล่นน้ำ ร่างกายท่อนล่างไม่ได้แตะกับน้ำ จึงกลับกลายเป็นสุนัขดุร้ายหกหัวที่น่าเกลียดน่ากลัว นาง scylla ตกใจเป็นอย่างมาก คิดว่ามีสัตว์ประหลาดมาทำร้าย แต่หนีเท่าไหร่ก็หนีไม่พ้น นางเลยก้มดูและได้เห็นว่า ท่อนล่างของตัวนางเองกลายเป็นสัตว์ประหลาด นางเสียใจเป็นอย่างมาก และในบางตำราก็ว่านางมีหัวสุนัขหกหัวที่ผสมกับงู มีฟันที่แหลมคมและน่ากลัว บางก็ว่านางมีหัวสุนัขที่เอว และมีหางเหมือนปลา และถูกตรึงอยู่ณที่นั้นที่ช่องแคบเมสซินา ไม่สามารถขยับไปไหนได้ จึงกลายเป็นอสุรกายคอยดักเล่นงานลูกเรือ และเรือที่ผ่านไปมา โดยการจับกินเป็นอาหาร แต่ในบางตำนานได้เล่าว่า scylla เป็นชายาลับๆ อีกองค์ของโพไซดอน มหาเทพแห่งท้องทะเล จึงทำให้แอมพิไทที ชายาใหญ่ของโพไซดอนเกิดความหึงหวง และเอายาพิษมาโปรยไว้ในจุดที่ scylla ลงเล่นน้ำ จึงกลายเป็นอสุรกาย อยู่มาวันหนึ่งออดิเซียส เขาจำเป็นต้องเดินเรือผ่านช่องแคบเมสซินา นั่นหมายความว่าเขาต้องเผชิญหน้ากับความสูญเสียที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ ทั้ง charybdis และ scylla ขณะพายเรือผ่านช่องแคบๆนั้น เขาสั่งให้คนของเขาหลีกเลี่ยงที่จะผ่าน charybdis เพราะถ้าผ่านฝั่งที่ charybdis อยู่ จะทำให้เรือของเขาอับปางลงและเสียชีวิตทั้งหมด ดังนั้นจึงบังคับเรือไปทาง scylla แทน เพราะถ้าเข้าใกล้ scylla เขาจะเสียลูกเรือเพียงแค่6คน และต่อมาก็ได้มีเหตุการณ์ที่ทำให้โอดิเซียสต้องได้กลับมาผ่านเส้นทางช่องแคบนี้อีกครั้ง และเขาตัดสินใจเลือกผ่านไปใกล้กับ charybdis เพราะถ้าผ่านทางด้านของ scylla เขาต้องตายแน่ๆ และในขณะที่ charybdis กลืนกินน้ำจนเกิดวังวน แพของเขาถูกดูดเข้าไปในปากของเธอ แต่โอดิเซียสเขารอดชีวิตมาได้ด้วยการเกาะต้นมะเดื่อที่ขึ้นอยู่บนหินเหนือถ้ำของเธอ และเขาได้รอ charybdis จนกว่า charybdis จะพ่นน้ำออกมาอีกครั้ง สุดท้ายแพของออดิเซียสก็ได้กลับขึ้นมา เขาได้ลงไปกู้แพและพายเรือออกไปอย่างปลอดภัย จากคำอธิบายของนักบันทึกเรื่องราวในตำนานกรีก และนักประวัติศาสตร์ชาวกรีกเช่น ทูซิดิดิส นักวิชาการสมัยใหม่ มักเห็นพ้องต้องกันว่า charybdis ตั้งอยู่ในช่องแคบเมสซินา นอกชายฝั่งชิลี และอยู่ตรงข้ามก้อนหินขนาดใหญ่ที่ระบุชื่อว่าสกิลล่า มีน้ำวนเกิดขึ้นที่นั่น เกิดจากการบรรจบกันของกระแสน้ำ และเป็นอันตรายอย่างมากสำหรับเรือที่ผ่านไปมา ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวตำนานของสัตว์ประหลาดที่น่ากลัวในตำนานกรีก charybdis และ scylla ในตำนานที่เรียกกันว่า ระหว่างของสถานการณ์ที่อันตรายเหมือนกัน เป็นอย่างไรกันบ้างครับ ชอบเรื่องราวเหล่านี้หรือเปล่า ถ้าชอบอย่าลืมเป็นกำลังใจให้พวกเราโดยการกดไลค์ กด Subscribe หรือแชร์คลิปนี้ไปด้วยนะครับ ถ้าใครอยากฟังเรื่องราวอะไรรอบโลก สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ คิดซะว่าเพื่อนเล่าให้ฟังแล้วกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า